มาเป็นเจ้าภาพพร้อมกับธัญ
คือขอให้ทางเจ้าภาพกำนันชมรม กับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคะติงยันติ
ลงด้านหน้าพระคุณเจ้านะครับ วางขวางนะครับเป็นเลขบวกนะครับผมวางขวางเป็นเลขบวกนะครับ
วันติตาภรัง เอวะเม
วันจันตุสา กายุงกวนภวะอภิวา นังตุมเหหิปุญญาปัสสุตัง ปฏิโส ยาติธัมโม
และเชื่อมั่นในความเป็นเอกราชชาติไทย 3. เพื่อเทิดทูนในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ถึง 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ มูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพระพุทธ
ผู้ที่ตัดให้ยืนด้านหลังของนาคนะตากล้องจะได้ถ่ายได้ นั้นเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านยืนเลยญาติของนาคที่มา ก็เดี๋ยวประธานตัดเลยไปแล้วก็โยมก็ตัดต่อได้เลยนะ พ่อแม่นาคและ ญาติของนาค ปู่ย่าตายายลุงป้า
โนกัมมังปณิทิเตปะทา ปะทังกิโน นิกโตวันระปันตเต จะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวะนังกันตังสุมัง อาปาตังสุนทิตังสุกันโนสุโม โตจะสุเยทังพระมจาปทากินังปะทา Kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇā brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ
กราบขอโทษก่อนกราบขอเข้ามาก่อนมาทางนี้
Bodhi mūle sakyānaṃ maṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ.
โยมที่ตัดปอยผมนาคแล้วเข้ามาข้างในเลย เดี๋ยวเราทำพิธีถวายข้าวพระพุทธ พระสมาธิครั้งแรกนะ รายได้เข้าโครงการ เพื่อ